ตัวโครง piper นะครับเพิ่งขึ้น ตัว โครงตัวลำเสร็จนะครับ นี่นะครับ ไม่ดูนะครับคร่าวๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือจะถูกปิดตายไปเลยนะครับ ก็จะอยู่ ก็คือจะปิด มิดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็คือจะ ปิดอย่างนี้เลย ก็คือจะถูกปิด ไม่ให้เห็นตัวชุดขาล้อเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ ในการใช้ยึดขาล้อแทนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ ตัว โครงสร้างภายในคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ ตัวบ่านะครับทำเป็นบ่ารับ ตัวน้ำหนักนะครับ รับแรงกดนะครับ ก็คือ save ไม่ให้มันหลุดนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ นี่นะจะเป็นถาดวาง receive นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถาดด้านในนะครับ นี่นะครับ จุดขาล้อ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับ ไม้หนาๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ เป็นปีกไม้นะครับ ที่ทำรองรับ กันไม้มันยุบนะครับ ไม้มันอ่อนนะครับ ตรงแท่นหัวมอเตอร์ เพราะว่ามันจะมีชุดล้ออยู่นะครับ นี่นะครับ ไม่โยกแน่นอนนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นปีกไม้ขนาดสองมิลนะครับ ประกบด้านข้างนะครับ ทำทำไมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเป็นตัวซับนะครับ ซับแรงนะครับ ของตัวมอเตอร์นะครับ นี่นะครับ เป็นตัวซับแรงมอเตอร์อีกทีนึง ส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะมี ตัวด้านหน้ามาครอบปิดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ปิดอย่างนี้แล้วก็จะเหลือพื้นที่ตรงนั้นนิดนึงนะครับ ก็คือสำหรับ ในกรณีนะครับ ใครที่อยากจะเอาตุ๊กตาหรือหุ่นนักบินนะครับ มาแปะไว้ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็คือวาง ติดไว้กับโฟมได้เลยนะครับ นี่ครับพอประกอบด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนขัดนะครับ ก็คือถ้าขัดมันก็จะ ยุบลงอีกนิดนึงนะครับ เรามาดูนี่นะครับ ด้านบน แข็งๆนะครับ นี่อย่างนี้เลย นี่ทุบให้ดูเลยนะครับ ทนแน่นอนนะครับ เพราะว่าไปล่วงมาแล้วนะครับ รอบหนึ่งของตัวเอง นี่นะครับลำนี้ไปล่วงมาแล้ว เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ส่วนมอเตอร์แท่นมอเตอร์นะครับ ก็จะประกอบอย่างนี้นะครับ ก็คือจะสไลด์ได้นะครับ เลื่อนได้นะครับ ก็คือเลือกเอาตามความยาวมอเตอร์นะครับ ในกรณีบางคนใส่มอเตอร์ยาวนะครับ ก็ หดเข้าไปนะครับ มอเตอร์ลูกสั้นก็ขยับออกไปครับ ก็คือสามารถปรับ ระยะห่างของตัวใบพัดและก็ตัวมอเตอร์ได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นซับ ซับของตัวด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เป็นโฟมห้ามิลนะครับ แปะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะอะไรนะครับ ก็คือกันตัวนี้ฉีกด้วยนะครับ ในกรณีที่เป็นล้อรับหางนะครับ มันจะได้ไม่ฉีกนะครับ ในกรณีที่ลงแรงๆ ส่วนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเสริมยึดสำหรับแท่นยึดปีกด้านหลังนะครับ กันมันหลุดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงค้ำตัวกลางอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ แข็งๆเลยแหละนะครับ ก็คือใกล้เคียงกับเครื่องบินไม้แล้วล่ะ ผมว่านะครับ อีกนิดนึงก็จะเป็นเครื่องบินไม้นะครับ นี่นะครับคร่าวๆนะครับสำหรับตัว Piper นะครับ แปลงล้อหน้านะครับ ตัวนี้แปลงล้อหน้าเป็นคือเป็นเทรนเนอร์เลยแหละนะครับ ไม่ใช่ว่า Piper แล้วนะครับกลายพันธุ์แล้วเป็นเทรนเนอร์ไปแล้วนะครับสำหรับ Piper ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ลงชุดไฟนะครับ ลงชุดไฟแล้วก็ gyro นี่นะครับ ส่วนด้านหน้านี่ครับ ก็จะเป็นไม้สามมิลนะครับ แข็งๆนี่นะครับคร่าวๆ